หลังจากลงทุนไปแล้วเนี่ย1ปี2ปี3ปีชีวิตจะเปลี่ยนไปยังไงนะคะเราไม่จำเป็นต้องทำงานประจำตลอดไปที่รักทุกท่าน สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะซีอยู่เชียงใหม่นะครับแล้วก็วันนี้มาตามติดชีวิตนักทุนนะครับหลังลงทุนไปแล้วประมาณปีหนึ่งนะครับไปดูกันดีกว่าว่านักทุนเนี่ยที่ลงทุนอสังหาไปแล้ว1ปีชีวิตเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะซีเชื่อว่ามีหลายคนสงสัยเนาะว่าหลังจากลงทุนไปแล้วเนี่ย1ปี2ปี3ปีชีวิตจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับเนี่ยก็นี่ก็เป็นร้านของนักทุนนะครับที่ลงทุนอสังหากับทางซีนะครับซึ่งลงทุนน่าจะประมาณปีที่แล้วนะจ๊ะที่รักทุกท่านเอากำไรที่ได้จากตอนซื้อครับกำไรตอนซื้อเนี่ยก็มาเปิดร้านล้างรถอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่เขาทำนะครับแต่จริงๆแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับก็จะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องทำงานประจำตลอดไปที่รักทุกท่านนะครับเราทำงานประจำเพื่อเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อเราเก็บเกี่ยวความรู้เพื่อเราสะสม connection ซึ่งรวมประมวลทั้งหมดแล้วเนี่ยการทำงานประจำมันดีมากเลยครับถ้าเราทำงานเป็นไม่ได้แบบทำงานให้เช้าเช้าเย็นเช้านะแต่ต้องรู้ว่าเป้าหมายในการทำงานแล้วมันคืออะไรเราทำงานประจำเพื่ออะไรและอีกอย่างนึงคือหลายๆคนนะครับที่เพิ่งเรียนจบใหม่เนี่ยก็วางแผนตัวเองเลยว่าโอเคนะเรามาทำงานประจำเพื่อที่จะหลังจากเนี้ยเราจะมาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วเอากำไรในตัวอสังหาเนี่ยไปต่อยอดในการทำธุรกิจเพราะว่าหลายคนรู้ว่าในส่วนของการลงทุนอสังหาเนี่ยเราทำกำไรแล้วเราเอาไปต่อยอดธุรกิจได้เลยอย่างเช่นเราอยากเริ่มต้นในการทำธุรกิจใช่ไหมแต่อาจจะต้องใช้เงินบางส่วนเราก็ไม่ต้องไปกู้ไปอะไรก็คือลงทุนอสังหาปุ๊บเรามีทรัพย์สินนะครับแล้วก็สามารถมีเงินที่สามารถมาต่อยอดในส่วนตัวธุรกิจได้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวจะให้คุยกับเจ้าของนะฮะมาแล้ว ทุกคนเราอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะจ๊ะเฮียแคม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหหน้าเด็กกว่าเราอีกอะ <laughs> เฮียของเฮียเนี่ยก็คือพอได้กำไรจากในอสังหาปุ๊บมาเปิดร้านถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างผลตอบรับในการเปิดร้าน
ก็ ตอนรับก็มีลูกค้าสนใจค่อนข้างเยอะครับผมก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆก็ร้าน
โปรโมทร้านตัวเองหน่อยให้โปรโมทร้านตัวเอง
Speedy Car Wash นะครับเชียงใหม่นะครับใครมาอยู่แถวช้างเผือกก็แวะมาได้นะครับล้างสีภายนอกล้างแบบด่วน10 นาที15 นาทีเสร็จละ
เฮียสูงอะ นะจ๊ะที่ท่านก็มาอุดหนุนได้นะครับลงทุนประมาณเท่าไหร่นะปีนึงได้แล้วไหมใช่ไหมเฮีย
ครึ่งปีครึ่งปี
ครึ่งปีเหรอครึ่งปีครึ่งปีนึกว่าออกจากงานประจำแล้วนะเนี่ย
ครึ่งปี <laughs>
ยังไม่ออกจากงานประจำครับเฮียดูแลอะไรนะ
ดูแลเรื่องทางเวลครับผมสร้างความมั่งคั่งให้กับลูกค้าก็ดูเรื่องประกันชีวิตกองทุนรวม
เวล ฮะของแบงก์ SCB นะจ๊ะที่รักทุกท่านนะจ๊ะเห็นไหมว่าต่อยอดทำเงินหลายช่องทางนะจ๊ะที่นี่รายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่เฮีย
ครับ ใช่ใช่ ได้เฉลี่ยต่อเดือนก็อยู่ประมาณสักหมื่นสองหมื่น
ประมาณ 20,000
ยัง ไม่ค่อยเยอะกำลังเริ่ม
ยังไม่ค่อย กำลังเริ่มต้นนะครับ
มาอุดหนุนช่วยๆกัน
<laughs> ต้องมาช่วยอุดหนุนนะเนี่ยจะบอกว่าทุกคนตะกี้ก็คือแอบถ่ายคลิปมาด้วยก็คือล้างคือแบบไม่ต้องใช้มือสัมผัสในการถูเลยนะจ๊ะใช้ระบบอะไรนะเฮีย
ใช่ เป็นโฟมแบบ touchless ครับผมไร้การสัมผัสนะฮะไม่ต้องถูเลย
อะไรกัน ไม่ต้องถูใช่ไหม
อันนี้ที่เห็นน้องกำลังทำอยู่นี่คือเช็ดแห้งนะฮะ
เช็ดแห้งเฉยๆนะครับก็นี่มาอัปเดตชีวิตนักลงทุนนะจ๊ะแล้วก็อยู่ที่เชียงใหม่นะจ๊ะก็ได้รถสวยๆเงาๆกลับไปนะจ๊ะ
ใช่แล้วครับ
ฮะโอเคขอบคุณครับเฮีย
ครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย